ฟังนะฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเก่งขนาดนี้มาก่อน เพียงเพราะความขัดแย้งกับครอบครัวของเขาด้วยความโกรธเขาจึงตัดการติดต่อกับครอบครัวของเขาทั้งหมด แล้วไปภูเขาลูกนี้คนเดียว พยายามใช้ทักษะอันยอดเยี่ยมในการสร้างบ้านสองชั้นด้วยไม้ไผ่เพื่อให้คุณสามารถอยู่ที่นั่นได้นาน ในตอนแรกหญิงสาวไม่มีความตั้งใจที่จะอยู่คนเดียวบนภูเขาลูกนี้ แต่ความล้มเหลวในการแต่งงานของเธอและความกดดันของพ่อแม่ทำให้หญิงสาวตัดสินใจเช่นนั้น ปรากฏว่าสามีของหญิงสาวเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ หลังจากเรียนจบเขาก็ไปทำงานที่โรงเรียนมัธยมเอกชนแห่งหนึ่งในเมือง เจ้าหน้าที่แม่สื่อแนะนำหญิงสาวให้รู้จักและทันทีที่พบกันเธอก็ถูกดึงดูดด้วยคำพูดที่ตลกขบขันของสามีเธอ ฉันจึงวางแผนจะแต่งงานเร็วๆ นี้ นอกจากนี้พ่อแม่ของเด็กผู้หญิงมักจะคิดว่าการสอนเป็นอาชีพที่ดีจึงสนับสนุนอย่างมาก แต่สิ่งที่คนไม่คาดคิดคือหลังจากแต่งงานได้ไม่ถึงครึ่งปีจู่ๆเด็กสาวก็พบว่าสนับสนุนอย่างมาก แต่สิ่งที่คนไม่คาดคิดคือหลังจากแต่งงานได้ไม่ถึงครึ่งปีจู่ๆเด็กสาวก็พบว่าสามีของเธอนอกใจเธอ แอบมีแซ็กกับผู้หญิงคนอื่นข้างนอก เมื่อพบเขาครั้งแรกสามีสัญญาอย่างจริงใจว่าจะไม่ทำอีกและสวดภาวนาขอให้หญิงสาวให้อภัย ตอนแรกเด็กสาวรู้สึกว่าสามีของเธอแค่ล้อเล่นและยังไม่มีความคืบหน้ามากนัก ฉันจึงต้องทนเพื่อศักดิ์ศรี แต่สิ่งที่หญิงสาวไม่คาดคิดก็คือความอดทนของเธอจะไม่ได้รับการรักษาอย่างจริงใจจากสามีของเธอ สองหรือสามเดือนต่อมา เธอพบว่าสามีของเธอยังคงนอกใจเธอกับผู้หญิงคนอื่น นี่ทำให้หญิงสาวทนไม่ไหวจริงๆ ด้วยความโกรธจึงรีบวิ่งตรงไปที่บ้านพ่อแม่ของเขา เตรียมหย่าสามีทันที หลังจากเรียนรู้เรื่องนี้โดยไม่คาดคิดพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงก็คัดค้านอย่างรุนแรง การแต่งงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้หญิงการหย่าร้างไม่ควรจะเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้อีกฝ่ายก็แค่ล้อเล่นด้วยคำแรง การแต่งงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้หญิงการหย่าร้างไม่ควรจะเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้อีกฝ่ายก็แค่ล้อเล่นด้วยคำพูด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผู้หญิงอีกคนเช่นกัน ตราบใดที่หญิงสาวอดทนทุกอย่างก็จะผ่านไป ให้ความสนใจมากขึ้นในภายหลัง วันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆและเด็กหญิงก็ตกใจกับสิ่งที่พ่อแม่คิด เธอไม่สามารถยอมรับมันได้จากก้นบึ้งของหัวใจ แต่ต้องเผชิญกับการจู้จี้จุกจิกของพ่อแม่ตลอดทั้งวันเด็กผู้หญิงก็ทนไม่ไหวจริงๆ นอกจากนี้เด็กสาวยังรู้สึกเบื่อและไม่สามารถแก้ปัญหาได้เธอจึงเกิดความคิดที่จะหลีกหนีจากความวุ่นวายและใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวลึกเข้าไปในภูเขา เธอจึงฝากข้อความง่ายๆถึงพ่อแม่ของเธอ พาหมาของฉันขึ้นภูเขาลูกนี้คนเดียว เตรียมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต่อไปมาดูกันเงียบๆว่าหญิงสาวสร้างบ้านไม้ไผ่อย่างไร จะเห็นได้ว่าหญิงสาวใช้ไม้ไผ่และไม้มาสร้างโครง จะเห็นได้ว่าหญิงสาวใช้ไม้ไผ่และไม้มาสร้างโครงโดยรวมของบ้านไม้ไผ่ และแบ่งห้องโถงทั้งสี่ด้วยประตูหน้าต่างและผนัง ขณะนี้การก่อสร้างดำเนินไปอย่างเต็มกำลัง บันไดไม้ไผ่เชื่อมระหว่างชั้นบนและชั้นล่าง บันไดไม้ไผ่เสาแนวนอนและแนวเอียงทำจากไม้เนื้อแข็ง ยึดและมัดให้แน่นด้วยตะปูและลวดเหล็ก ส่วนอื่นๆของบันไดไม้ไผ่ก็จัดวางอย่างประณีตด้วยไม้ไผ่ที่ตัดไว้แล้ว ส่วนเสาและคานก็จัดวางอย่างแน่นหนาเช่นกัน การทำเช่นนี้ไม่เพียงทำให้โครงสร้างมีเสถียรภาพมากขึ้น แต่ยังทำให้รูปทรงของบ้านไม้ไผ่สวยงามยิ่งขึ้นอีกด้วย อีกทั้งยังสามารถให้ที่กำบังจากลมและฝนได้ในระดับหนึ่ง เรียกได้ว่าแค่มองสาวที่งานยุ่งไม่หยุดละ เรียกได้ว่าแค่มองสาวที่งานยุ่งไม่หยุดหลายวันติดต่อกันก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมเธอ นอกจากนี้ทักษะการก่อสร้างของหญิงสาวยังน่าประทับใจมากอีกด้วย งานก่อสร้างทั้งหมดดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้แล้วสามารถสร้างและติดตั้งประตูและหน้าต่างได้ ผู้หญิงคนนี้เก่งมากใช่ไหมล่ะ หากเป็นไปได้โปรดฝากหัวใจเพื่อแสดงการสนับสนุนด้วยความรักต่อผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณมาก แล้วใช้ไม้ไผ่มาทำรั้วรอบบ้าน กระท่อมไม้ไผ่สองชั้นที่สวยงามกำลังจะสร้างเสร็จ เด็กสาวต้องเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ง่ายๆเพียงไม่กี่ชิ้นก่อนจึงจะสามารถนำกระเป๋าและเข้าอยู่ได้ ยังไง คุณจะให้คะแนนงานดังกล่าวกี่คะแนน กรุณาทิ้งไว้ในส่วนความเห็นไอคุณจะให้คะแนนงานดังกล่าวกี่คะแนน กรุณาทิ้งไว้ในส่วนความเห็น